ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่ Ragnarok Online นะฮะช่องTuM สองสองสองเก้าเช่นเคยครับผมนะวันนี้ผมจะมาบอกห้าอันดับนะฮะ seal card นะฮะที่ใช้งานได้ดีครับผมนะแล้วก็ราคาเนี่ยก็บอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะใครที่มีไว้ครอบครองเนี่ยบอกเลยว่าว่าใช้ยาวๆได้เลยนะครับผมนะมันจะมีอะไรกันบ้างฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันได้เลยครับผม คือต้องบอกก่อนนะครับว่าในวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย seal card ที่ผมเอามาใช้เนี่ยก็ค่อนข้างมีพอสมควรแล้วนะฮะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะอาจจะมีไว้ในตัวอยู่แล้วนะฮะหรือว่ากำลังที่กำลังสนใจการ์ดบอสใบไหนอยู่เนี่ยครับก็ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า seal card เนี่ยครับมันตอบโจทย์ในการใช้งานเราได้ดีประมาณหนึ่งหรือไม่หรือว่าเราต้องใช้การ์ดบอสใบแท้นะครับหรือว่าเราใช้แค่ seal card ก็พอนะครับผมนะก็วันนี้นะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะห้าอันดับนะฮะ seal card ที่คนนิยมใช้เลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นสายเวทแล้วก็สายกายภาพนะครับดูดิครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะฮะ อันดับที่ห้านะครับ ซิลซามูนั่นเองนะครับผมนะอันดับที่ห้านะผมนะต้องบอกก่อนนะครับว่าซิลซามูไรนะครับผมนะก็จะช่วยเรื่องของการเจาะนะครับ monster นะในการเก็บเวลนะฮะคนก็นิยมเอาไปใช้เหมือนกันนะฮะจะได้ไม่ต้องไปใส่เจาะร้อยข้างหลังกันให้มันแบบรกลุงลังนะครับผมนะก็ใส่ส่วนอาวุธไปเลยนะซึ่งคุณสมบัติของมันนะครับ ซึ่งซิลซามูนี่ไม่สนพลังป้องกันของ monster นะครับผมนะแล้วก็ตามปกติเสียพลัง แปดร้อยแปดสิบแปด เอช พี ทุกๆนะฮะห้าวินาทีนะเมื่อถอดอาวุธจะเสีย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอช พี ฮะแต่ถ้าเกิดเราอัปเกรดนะฮะอาวุธตั้งแต่บวกสิบห้าขึ้นไปนะครับผมนะก็จะเสีย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะทุกแปดนาทีไม่รู้ว่าใครจะอัพถึงหรือเปล่าไม่รู้นะบวกสิบห้านะฮะแต่ซึ่งคุณสมบัติของมันนะฮะไม่สนพลังป้องกันของ monster แค่นี้นะผู้เล่นหลายคนก็น่าจะ happy แล้วนะครับผมนะจะได้ไม่ต้องไปใส่เจาะร้อยนะฮะใส่ส่วนอาวุธไปเลยนะฮะแต่ต้องขอย้ำนิดนึงนะฮะว่าซิลซามูในอันนี้ครับเอาไปใช้กับพวก ประเภทบอสไม่ได้นะครับผมนะต้องแยกนะครับผมนะเพราะว่า การ์ดที่ไปใช้กับ การ์ดที่ไปใช้ประเภทบอสได้นี่ก็จะมีอีกการ์ดใบหนึ่งนะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่ในใจแล้วนะว่าเป็นการ์ดใบไหนนะฮะซึ่งตอนนี้คือซิลมันยังไม่มาครับอาจจะมีกระแสมาแรงนะฮะแต่ก็ยังไม่มานะครับผมนะอ่ะอันนี้ก็เป็นอันดับที่ห้านะที่ผมยกตัวยกตัวอย่างมาให้นะครับผมนะสำหรับซิลซามูไรนะครับผมนะก็ถือว่าดีมากๆเลยใช้สำหรับการเก็บเลเวลนะครับผมนะอ่ะ อันดับที่สี่ การ์ดกอเยียนะฮะหรือว่ากอย่านั่นเองที่เราออกออกชื่อกันนั่นแหละนะครับผมนะก็การ์ดใบนี้นะครับ ถามว่าดียังไงนะครับผมนะต้องบอกก่อนนะว่าสายเวทเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบนะครับผมเพราะว่าเพิ่มความเสียหายทางเวทมนต์นะธาตุนะฮะลมแล้วก็ ghost นะเพิ่มขึ้นนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็การ์ดใบนี้ค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับสำหรับ สำหรับ seal card ใบนี้นะฮะ แต่ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าคนที่จะซื้อการ์ดใบนี้ได้เนี่ยต้องมีเงินประมาณหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละคนที่ตั้งขายกันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะฮะ ล้มกับ Ghost นะฮะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอนะผมนะได้รับความเสียหายการโจมตีทุกธาตุเพิ่มขึ้นอีกหกสิบนะผมนะ ก็ก็ต้องไปพิจารณากันนะฮะเมื่ออัปเกรดสิบห้านะครับผมนะ ก็จะได้ความเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะธาตุลมธาตุ Ghost นั่นเองนะครับผมนะแต่ได้รับความเสียหายการโจมตีทุกธาตุเนี่ยลดลงนะฮะเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ ก็การ์ดใบนี้ก็ถามว่าเหมาะสำหรับใครก็ ผมว่าสายเวทถ้าเกิดว่าจะใช้เนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะ ดัน damage ได้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าคนที่เล่นสายนี้นะฮะ อ่ะโอเคครับ อันดับที่สามนะฮะ อันดับที่สามนี้ต้องเป็นซิลไนท์แมนอมอนลานะครับผมนะถามว่าทำไมผมถึงมา ไว้อันดับที่สามนะฮะเพราะว่า ซิลไนท์แมนอมอนลาเนี่ยครับถ้าใบแท้เนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะหายากมากเลยนะครับ คือเราก็ต้องแบบถ้าเกิดเราอยากจะใช้คุณสมบัติของมันเนี่ยเราก็ต้องใช้เป็นซิลไปก่อนนะครับเพราะว่าไนท์แมนอมอนลาเนี่ย ค่อนข้างให้ประโยชน์ของคุณสมบัติของการ์ดเนี่ยค่อนข้างดีครับผมนะผมเปรียบเสมือนว่ามันเป็นคล้ายๆกูมเลยนะครับสำหรับ ซิลไนท์แมนมอลาแต่สำหรับสายพวกสายเวทเนี่ยก็จะใช้เป็นใบเนี่ยครับค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่าเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ monster ประเภท Undead แล้วก็ Shadow ฮะ monster เผ่านะฮะ Undead แล้วก็ Demon ด้วยนะผมนะโอ้โห ถือแบบ เอาเรื่องอยู่นะก็คือเอาไว้ใส่แบบ ใส่ส่วนเสื้อเนี่ยใส่แบบลงร้อยชั้นลงดันบอสนู่นนี่นั่นคือแบบ คุณก็รู้จะว่า มอนที่มันเป็นพวก demon เนี่ยมันเยอะมากๆครับในเกมนี้นะก็ซิลอันนี้สำหรับสายเวทก็ผมว่าโหดมากนะครับถ้าใครมีใบแท้นี่ก็หลุดโลกแน่นอนนะฮะ แล้วก็ เมื่ออัปเกรดนะฮะมากกว่า สิบห้า ขึ้นไปนะฮะส่วนเสื้อนะฮะก็จะได้เพิ่มความเสียหายเวทอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เพิ่มเติมแก่ monster ประเภท Undead นะฮะ Shadow แล้วก็เผ่า Undead Demon ด้วยนะฮะผมนะก็ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจเลยแต่ว่าเป็นการ์ดใส่เป็นซิลการ์ดใส่ส่วนเสื้อที่ค่อนข้างที่จะดีมากแล้วนะครับผมว่าดีสุดๆเลยสำหรับสายเวทนะฮะ ก็ ว่าตะกี้เราเจอซิลกอเยสไปนะครับอันนี้มาซิลไนท์แมนอมอลลาเนี่ยก็ ผมว่าถ้าใครแบบ ใส่ได้ทั้งคู่นะผมว่าแบบโหดมากครับสายสายเวทคือแบบโคตรแรงนะฮะ ก็ซิลนี้ก็ Silver Chaos ผม ผมว่าก็มีคนพอขายอยู่นะฮะก็เห็นมันผ่านตาบ้างนะแต่ก็ไม่เห็นบ่อยเท่าไหร่นะครับผมนะก็ใครสนใจ ซิลนี้นะฮะก็สามารถไป ศึกษาเพิ่มเติมได้ครับแล้วก็ไปหาซื้อหาใช้กันได้นะครับผมนะ อันดับที่สอง ถ้าจะไม่พูดถึง seal นี้ก็ไม่ได้นะครับผม seal Gloom Under Night นั่นเองนะครับผมนะอันดับที่สองครับ seal Gloom หรือว่าการ์ด Gloom แท้นี่เป็นความฝันของใครหลายๆคนเลยนะฮะสำหรับที่จะมีไว้สำหรับใส่ส่วนเสื้อนะฮะเอาไว้ใช้ลงดันอะไรเงี้ยเก็บเวลอะไรเงี้ยครับผมนะรวมถึงผมเองด้วยนะผมก็อยากได้การ์ดใบนี้มากเลยครับผมแต่ผมอยากได้ใบแท้มากเลยนะแต่ผมคือขอนอกเรื่องนิดนึงนะคือส่วนส่วนตัวเนี่ยเราแบบมีธนาอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็อยากได้แบบการ์ดใส่ส่วนส่วนเสื้อที่มันแบบว่าเพิ่ม damage ในการแบบล่าบอสนะครับมันจะทำมันจะดัน damage ได้เยอะมากนะครับถ้าเรามี seal มีการ์ด Gloom แท้หรือว่า seal Gloom นะฮะ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยฮะคุณสมบัตินะฮะอ่านง่ายฮะ Angel นะฮะ Demon ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะศักดิ์สิทธิ์แล้วมืดนะฮะผมนะก็ จะได้แค่คุณสมบัติครึ่งเดียวของการ์ดใบแท้นะฮะใบแท้มันจะอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันนี้ก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอัปเกรดสิบห้าขึ้นไปนะฮะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับ seal Gloom นะฮะถามว่าใน patch ใน patch ในอนาคต patch สิบเจ็ดจุดหนึ่ง หรือว่า patch ในอนาคตหน้าๆ patch สองร้อย patch ณปัจจุบันตอนนี้ครับก็คือ monster ประเภทที่แบบอยู่ใน map ต่างๆหรือว่าอยู่ในดัน dungeon ดันบอสต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกศักดิ์สิทธิ์ demon เนี่ยเยอะมากครับผมถ้าคุณมี seal seal Gloom หรือว่าการ์ด Gloom แท้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมนะใบนี้ก็อยู่อันดับที่สองนะที่ผมยกเอามาให้นะฮะใครที่อยากจะโดนใบนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ครับน่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึงไม่เกิน สามหมื่น นะครับใบนี้นะฮะสำหรับเป็นซิลนะฮะส่วนใบแท้ก็ราคา เกือบแสนนะครับผมนะก็ตัดสินใจกันเอาเองนะฮะใบนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะฮะ อันดับที่หนึ่งครับผม นั่นก็คือซิล เค ดี นั่นเองครับผม จะไม่พูดถึงใบนี้ก็ยังไงอยู่นะฮะ อ่ะโอเคครับผมซิล เค ดี ก็อันดับที่หนึ่งนะฮะก็คือ top form ของเรานั่นเองนะนั่นไม่ว่าจะเป็นใบแท้หรือหรือเป็นซิลไงก็ยัง top top อยู่นะซิล เค ดี นะฮะก็เนื่องจาก skill ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมี delay ไงนะครับซิล เค ดี ก็มาช่วย ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นโดยการลด delay นะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเป็นซิลนะฮะก็จะลด แค่ครึ่งครึ่งหนึ่งของคุณสมบัติของใบแท้นะฮะก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะตามรูปเลยนะฮะก็เมื่ออัปเกรดนะฮะส่วนหัวนะฮะหรือว่าหมวกของเรานะฮะบวกสิบห้านะก็ได้บวกอีกห้านะก็เป็นลดลงอีก ห้านะก็รวมเป็นยี่สิบนะฮะก็ใบแท้สามสิบนะฮะถ้าเป็นซิลก็อยู่ที่ประมาณสิบห้านะครับผมนะก็ถือว่าลดไปเยอะมากนะลด delay หลังใช้ skill ลงนะครับผมนะ ก็เหมาะมากๆนะสำหรับคนที่จะ เอาไปใช้รัวรัว skill รัว damage อะไรเงี้ยครับต้องการ delay น้อยๆอะไรเงี้ยครับผมนะโดยที่ไม่ต้องไปใช้โปรแกรมช่วยตัด อะไรเงี้ยนะก็มันไม่ดีนะเดี๋ยว ไอ ดี จะโดนแบนด้วยนะฮะผมนะก็ ซิล เค ดี ครับซึ่งราคาณปัจจุบันตรงนี้นะก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น นะครับก็ค่อนข้างแพงนะใบแท้เนี่ยอยู่เกือบ สองแสน เลยนะครับใบนี้นะก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะส่วนตัวเราก็ลงดันล่าก็หวังจะได้ซิล เค ดี ได้การ์ด เค ดี แท้อยู่แล้วนะครับก็ ถือว่า ตอบโจทย์นะฮะสำหรับซิล เค ดี นะอันดับที่หนึ่งนะฮะก็สมเหตุสมผลนะฮะซึ่งเป็นการ์ดที่ใครหลายๆคนก็หานะแล้วก็ อ่ะ ซื้อมาขายได้ครับขายขายคล่องฮะคนซื้อก็ ในอนาคตก็ขายนะก็วนๆอยู่ประมาณนี้ก็ราคาก็ไม่ตกอะไรมากมายนะครับผมนะสำหรับซิล เค ดี นะครับผมนะ อ่าอันนี้ก็เป็นอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่ห้านะฮะที่เรายกมาให้นะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีสักใบหนึ่งในหนึ่งในห้าใบนี้นะฮะใครชอบใบไหนนะฮะก็คอมเมนต์บอกตั้มสองสามสองเก้าใต้คลิปข้างล่างนี้ด้วยนะฮะส่วนใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะฮะก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะอย่าลืมกด subscribe ช่องด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่องหน่อยนะครับผมนะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่เป็นกำลังใจในการลงดันล่าบอสนะฮะแล้วก็หลายๆคนที่ปลดล็อกการ์ดบอสไปแล้วนะฮะก็ ยินดีด้วยนะฮะสำหรับ ใครอีกมากมายนะที่ผมไม่รู้จักด้วยนะครับผมก็แวะเวียนมาดูคลิปนี้นะฮะแล้วก็อยากที่จะซื้อการ์ดบอสนะฮะไปใช้หรือว่ามี ทุน งบไม่เยอะนะฮะอยากจะใช้เป็นซิลก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะฮะว่า ไม่มากก็น้อยเนาะอ่ะโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งในห้าอันดับนะฮะที่เป็น seal card นะฮะที่ คนนิยมใช้กันนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเยอะมากนะครับผมนะ อ่ะ พบกันใหม่ครับโอกาสหน้าครับส่วนวันนี้ฮะขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับผม บ๊ายบายครับ